HOT ISSUE รู้นี่ยัง เพื่อนซี้จอห์นนี่ เดปป์เสนอไอเดียจอห์นนี่ เดปป์เล่นหนังคู่แอมเบอร์ เฮิร์ด HOT ISSUE รู้นี่ยัง ถึงคดีความระหว่างจอห์นนี่ เดปป์กับแอมเบอร์ เฮิร์ดจะจบลงแล้วนะครับ แต่ทั้งสองคนเนี่ยก็ยังไม่ได้กลับมามีผลงานเหมือนเดิมครับ ทางฝ่ายของจอห์นนี่ เดปป์เนี่ยเพิ่งจะกลับมาแสดงเป็นหลุยส์ที่ 15 นะครับ ในหนังฝรั่งเศสเรื่องชานดูปารี และหลังจากนั้นก็ยังไม่มีการประกาศผลงานอะไรต่อเนื่องครับ ส่วนทางแอมเบอร์ เฮิร์ดนะครับก็มีผลงานออกมาเพียงแค่ 2 เรื่องนะครับ กับ In the Fire แล้วก็ Aquaman and the Lost Kingdom ครับ ซึ่งทั้งสองเรื่องเป็นผลงานที่ถ่ายทำเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับ ตัวแอมเบอร์ เฮิร์ดเนี่ยหนักกว่าจอห์นนี่ เดปป์นะครับ เพราะว่าขณะที่กำลังจะมีผลงานภาพยนตร์เรื่อง Aquaman and the Lost Kingdom เนี่ยจากกรณีข่าวที่เป็นข้อพิพาทระหว่างตัวเธอกับจอห์นนี่ เดปป์เนี่ยทำให้แฟนๆหนัง DC เนี่ยเขาออกมาเรียกร้องครับ ให้ตัดแอมเบอร์ เฮิร์ดออกจาก Aquaman and the Lost Kingdom ด้วยซ้ำไปครับ เรียกว่าแม้ว่าคดีความจะจบลง แต่อาชีพหน้าที่การงานของทั้งจอห์นนี่ เดปป์แล้วก็แอมเบอร์ เฮิร์ดไม่ได้กลับมาเหมือนเดิม หรือเรียกได้ว่าไม่ได้ใกล้เคียงกับความสำเร็จที่เคยเกิดขึ้นของทั้งคู่เลยครับ ล่าสุดนะครับเพื่อนซี้ของจอห์นนี่ เดปป์ครับอย่างอลิซ คูเปอร์ก็เลยออกไอเดียน่าสนใจครับ โดยอลิซ คูเปอร์บอกว่าเคยแนะนำแล้วว่าไหนๆก็เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยจอห์นนี่ เดปป์กับแอมเบอร์ เฮิร์ดน่าจะมาร่วมงานกันซะเลย โดยตัวอลิซ คูเปอร์บอกนะครับว่าพวกเขาควรจะรีเมคหนังเรื่อง War of the Roses โดยมีจอห์นนี่ เดปป์แล้วก็แอมเบอร์ เฮิร์ดแสดงนำแล้วอลิซ คูเปอร์เองยังบอกอีกครับว่าใครจะไม่ดูล่ะตัวแกเองยังอยากดูเลยครับ War of the Roses ที่ว่าไม่ได้หมายความถึงสงครามกุหลาบขาวกุหลาบดำในประวัติศาสตร์นะครับ แต่เป็นหนังตลกร้าย เรื่องราวของคู่รักที่ร่ำรวยที่มีการแต่งงานกันครับ แล้วเหมือนว่าชีวิตคู่ของทั้งคู่เนี่ยจะเป็นชีวิตที่สมบูรณ์แบบ แต่ความจริงแล้ว ทั้งคู่มีปัญหาชีวิตมากมายครับ จนสุดท้ายทุกอย่างมันพังทลาย และจบลงด้วยการหย่าร้าง ตามมาด้วยปัญหาเรื่องความรุนแรงการข่มขืนและอะไรต่อมีอะไรที่วุ่นวายเต็มไปหมดครับ หนังต้นฉบับเนี่ยนำแสดงโดยไมเคิล ดักลาส โดยมีแดนนี่ เดวิโตเป็นผู้กำกับครับอลิซ คูเปอร์เองนะครับยังออกไอเดียว่าแล้วถ้าจะทำให้ War of the Roses เวอร์ชันนี้มันไปกว่านั้นนะต้องตามให้แองเจลิน่า โจลี่กับแบรด พิตต์มาแสดงเป็นทนายของทั้งคู่ หนังเรื่อง War of the Roses ฉบับนี้มันจะยิ่งน่าดูขึ้นไปอีกหลายเท่าตัว ตัวอลิซ คูเปอร์แสดงความเห็นว่าไอเดียหนัง War of the Roses เวอร์ชันนี้เนี่ยถ้าได้ผู้กำกับที่ทำหนังตลกเก่งๆ มารับผิดชอบแล้วก็หนังน่าจะทำรายได้ถล่มทลายแน่นอนครับอลิซ คูเปอร์เนี่ยเป็นร็อกเกอร์รุ่นใหญ่นะครับที่โด่งดังมาจากการแต่งหน้าแต่งตาเป็นปีศาจแล้วก็เป็นเจ้าของฉายา Shock Rock ครับเจ้าตัวเป็นเพื่อนสนิทคนหนึ่งของจอห์นนี่ เดปป์นะครับและแม้ว่าจะพูดอะไรแบบนี้ออกมาเนี่ยจอห์นนี่ เดปป์ก็คงจะไม่ถือสาหาความอะไรครับเพราะอลิซ คูเปอร์เป็นหนึ่งในน้อยคนมากๆครับที่ยืนอยู่เคียงข้างจอห์นนี่ เดปป์ช่วงเวลาแย่ๆที่แทบจะไม่มีใครอยู่เคียงข้างจอห์นนี่ เดปป์เลยเนี่ยก็มีอลิซ คูเปอร์คนนี้เนี่ยแหละครับที่คอยให้กำลังใจเขาตอนประเด็นข่าวระหว่างจอห์นนี่ เดปป์กับแอมเบอร์ เฮิร์ดยังแรงๆนะครับ งานเดี่ยวที่จอห์นนี่ เดปป์ยังเหลืออยู่ก็คือการทัวร์คอนเสิร์ตในฐานะสมาชิกวง Hollywood Vampires ร่วมกับอลิซ คูเปอร์นั่นเองครับ ตัวอลิซ คูเปอร์ยังบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกดีครับ ที่มีผู้หญิงมาตามดูคอนเสิร์ตของแกเยอะมากๆ และเป็นหนึ่งในประสบการณ์แปลกใหม่ ที่ตัวเขาที่เป็นนักร้องนำแล้วก็เป็นศิลปินหลักของโชว์เนี่ยไม่ได้เป็นจุดสนใจของเวทีครับ เพราะใครๆก็เอาแต่สนใจจอห์นนี่ เดปป์อลิซ คูเปอร์ยังบอกว่า Hollywood Vampires เนี่ยเป็นที่ที่จะไม่มีใครพูดถึงปัญหาเหล่านั้น ตัวเขายังบอกว่าตัวเองเนี่ยไม่เคยเครียดแทนเพื่อนเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวเลย เพราะรู้ว่ายังไงจอห์นนี่ เดปป์ก็ชนะคดีนี้อยู่แล้ว เพราะการที่มีคนรักเก่าๆมาเป็นพยานยืนยันว่าจอห์นนี่ เดปป์ไม่ได้เป็นคนชอบใช้ความรุนแรง เป็นเครื่องการันตีได้เป็นอย่างดี และไม่เคยมีอะไรแบบนี้ในคดีหลังการหย่าร้างมาก่อนครับอลิซ คูเปอร์บอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเคยบอกจอห์นนี่ เดปป์ว่าเขาจะต้องผ่านพายุลูกนี้ไปได้อย่างแน่นอน และไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เวลาอยู่บนเวที เขาจะเป็นมือกีตาร์ของ Hollywood Vampires ตลอดไปครับ ต้องยอมรับว่าไอเดียของอลิซ คูเปอร์กับหนังที่จะมีทั้งจอห์นนี่ เดปป์และแอมเบอร์ เฮิร์ดแสดงนำเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นไอเดียที่ดูหลุดโลกบ้าบอคอแตกและไม่น่าจะเกิดขึ้นจริง แต่ผมเชื่อว่าลึกๆในใจของคุณผู้ชมหลายๆคน โดยเฉพาะใครที่ตามข่าวของจอห์นนี่ เดปป์กับแอมเบอร์ เฮิร์ดมาเนี่ยแม่ถึงแม้จะเป็นฝันก็อยากจะให้มันเป็นฝันที่กลายเป็นจริงแล้วครับกับโปรเจกต์ War of the Roses ที่แสดงนำโดยจอห์นนี่ เดปป์และแอมเบอร์ เฮิร์ดครับและนี่แหละครับเรื่องราวทั้งหมดใน Hot Issue รู้นี่ยังในสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้าผมจีนวิวไฟเดอร์จะกลับมาพร้อมกับประเด็นข่าวประเด็นไหน อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง YouTube Channel Major Group เอาไว้นะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah, it's cool.